สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน รัง เกม Rainbow Saga แบ๊วซ่าล่ามังกร เดี๋ยวผู้ชม ตอนนี้ก็ เป้าหมายดันคือให้จัดการ monster ทั้งหมดนะฮะ ใน dungeon เกม Rainbow Saga แบ๊วซ่าล่ามังกร ได้อัด อัดตอนเข้าไม่ทันนะเพราะว่า แบบวิชาไปแต่ก็นี่นะฮะ เนี่ย gameplay คล้ายๆมีก็เดียว ซัดกันมันสัตว์ ซัดกันอย่างเมามันแบบนี้แล้วผู้ชม แป๊บงก กี่งกอ่ะไป ไปชั้นสอง อ๋อชั้นสอง อ่ะ ชั้นสองค่ะ ฟึบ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  ฟึบ ฟึบไปไหนหมดวะ อ๋อนี่ไง บอสเลยวะ บอสไปอยู่ไหนฉันจะตีบอส บอส เออบอสอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ไป อัดเลยอ้าวโอ้โห อ้าว ฮ่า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  ฮ่า คิว มวยมึง ไอ้ลูกตอนไหนจะแชร์เดี๋ยวตอนหน้าแชร์แคม ตายไปหนึ่งคนผู้ชมตายไปหนึ่ง เดี๋ยวจะแชร์แคมให้ดู โอ้ เหี้ย สวยงาม ดันเจ ได้อะไรวะ จะได้อะไรแม่ แซ่บมากครับได้แผนที่นะ เท่านี้ สำหรับซาก้าก็ต้องลาไปก่อนเพราะว่าเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมากนะลาสวัสดีครับ